ตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้วครับ
ถึงขั้น สุดท้ายแล้วไม่ต้องเอาเยอะ
สามแล้วเหรอ วัน layer สามแล้วเหรอ
มีหนึ่งสองสามเลย
โอ้
ไม่ต้องเอาเยอะไงไม่ต้องเอาเยอะ เยอะแล้วมันไม่จบ
แต่วันนี้ผมมาเยอะนะ อันนี้ลงแล้วเนาะ
เอาให้จบ
ลงหนักลงหนักแล้วนะครับ
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องหลาย layer มัน เยอะแล้วมันนาน
อันนี้กี่ชั้นครับนี่
สอง
สองอ๋ออันนี้คือ
สบายสบาย
layer สองแล้ว ลงหนักได้เนาะ ก็เป็นตรงนี้เป็นมุมวิว ห้วยทา เนาะ
ทาทาวิว
แล้วก็ เบื้องหน้าเป็นต้น ยูคา นะครับ
พอ
ก็ ครับ ชั้นสองหมดยังครับนี่
เอาละ
ไม่จบ
เซ็นชื่อก็จบแล้ว ถ้าไม่เซ็นก็ไม่จบ
ไม่น่าจะเป็น เมือง เป็นในชั้นเขานะครับ ของในเมืองขุนหาญแล้วก็เมืองภูขันเรานะครับ โดยฝีมือของอาจารย์ซอสนะครับ แล้วก็จะมี ตัวนี้เราโชว์เรื่องของต้นอะไรนะครับ ตรงด้านหน้าที่เด่นชัดเป็นพิเศษเป็น ต้น
ต้นไม้ ต้นไม้ไม่รู้
เออ
ต้นยูคาเนาะ
น่าจะเป็นต้นประดู่ครับ
ต้นประดู่
ครับต้นประดู่ครับ
เราไม่มั่นใจเดี๋ยวให้